สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กา พาพี่น้องนะครับเข้าสวนนะครับ มาแนะนำวิธีการระเบิดหัวมันนะครับผมในช่วงนี้นะครับมันย่างเขา อายุห้าเดือนนะครับผมสี่ห้าเดือนแล้วนะครับผมการที่บำรุงมันนะครับผม พี่น้องบางท่านยังบ่เข้าใจนะฮะ การผสมนะครับ ใส่ปุ๋ยหรือว่าเขาสิใส่ปุ๋ยหยอดปุ๋ยหรือเขาสิฉีดปุ๋ยนี่ในช่วงนี้นะครับอายุ สี่เดือนห้าเดือนแล้วนี่เขาจะใส่จังไดนะครับผมอ่าผมก็เลยจะมาบอกมาแนะนำก่อนนะครับก่อนจะเว้าอ่าต่อไปนะครับมื้อนี้นะครับ การผสมปุ๋ยนะครับอ่าผมจะใส่ตัวศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะครับข้างในนะครับ ก็จะเป็นผงนะครับก็จะเป็นผงขาวๆจังสี่นะครับผม อัตราส่วนผสมนะครับอัตราส่วนผสมนี่แหละพี่น้องบ่เข้าใจนะครับน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือว่าน้ำอ่า สิบเจ็ด สิบแปด ลิตรน้ำยี่สิบลิตรประมาณนี้นะครับในถังฉีดยาผู้ใดหนักก็ใส่ประมาณสิบ อ่า หกสิบเจ็ดลิตรก็ได้คือกันนะครับผม อ่ากองใส่แบบใดเพิ่นว่านะฮะ ช้อนแกงนะครับช้อนที่เขาตักอาหารเนี่ยนะครับผมใส่จักสองช้อนแกงนะครับใส่สองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือน้ำสิบแปดลิตรก็ได้นะครับผมใส่แบบเข้มข้นนะครับแล้วก็ฉีดพ่นใส่ทั้งใบเลยนะครับผม ฉีดพ่นใส่ทั้งใบแต่ว่าถ้าในช่วงนี้นะครับถ้าผู้ใดฉีดตัวศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ อยู่บ่อยๆอยู่ตลอดนะครับใบจะเริ่มร่วงนะครับผม ใบจะเริ่ม ร่วงหล่นลงและจะลักษณะนี้นะครับผมเห็นบ่พี่น้องนี่ ตามที่ผมฉีดไปเนาะนะครับใบจะเริ่มร่วงสิเขาก็สามารถฉีดได้เลยย่างฉีดพ่นไอ้ใส่ตามโคนเงาก็ได้นะครับผมขอให้เพิ่น โดนต้นนะครับโดนต้นมันโดนหัวมันนะครับโดนใบได้เบิดนะครับผมเพราะว่าปุ๋ยซุ่มนี้นะครับผมอ่ามันเป็นปุ๋ยน้ำนะครับฉีดลงไปมันก็ซึมลงในดินนะครับหรือว่าน้ำโคนเหงานะครับเพิ่นก็สิดูดซึมไปกินได้นะครับผมเขาจะเน้นเป็นปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยระเบิดหัวมันปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเขาเอิ่นปุ๋ยโพแทสเซียมเนาะทางวิชาการนะครับ ธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับเป็น ธาตุอาหารระเบิดหัวมันเพื่อไปบำรุงหัวมันนะครับผมนี่แหละ อ่าตะกี้ผมก็บอกเข้าใจนะครับ ใส่ปุ๋ยร่องพื้นเถียวเดียวคือจบเลยนะครับได้อยู่สามตันสี่ตันปล่อยไปตามมีตามเกิดบาทนี้นะครับผมกลับมาวานปกติธรรมดา นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าได้ร่องไปแล้วนะครับส่วนใหญ่จะปล่อยไปเลยนะครับแบบว่าต้นทุนมันต่ำเนาะตะกี้แต่ก่อนเราบอกหูจักวิธีการนะครับบาทได้ทดสอบทดลองมาเรื่อยๆนะครับการฉีดนะครับในช่วงอายุ สี่ห้า เดือนนะครับ สามสี่ เดือนเริ่มฉีดไปแล้วนะครับผสม ปุ๋ยตัวอื่นเข้าไปนํในช่วงแรกนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับในช่วงนี้บาทนี้สี่เดือนห้าเดือนไปแล้วนี่นะครับให้เน้นเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์ถ้าผู้ใดอยากได้ อ่า ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มเป็นเท่าโตเลยได้พี่น้องบ่แม่นว่าธรรมดาเด้นะครับถ้าเฮาฉีดปกติ นะฉีดอ่าอย่างน้อยๆนี่หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยเริ่มฉีดไปเลยสี่เดือนเนี่ย สี่เดือนฉีดเที่ยนึงห้าเดือนฉีดเที่ยนึงหกเดือนฉีดเที่ยนึงนะครับฉีดต่อศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่นะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ นะฮะเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ด นะฮะ ถังหนึ่งนี่ฉีดได้เกือบหนึ่งไร่ ฉีดถังกลัวๆย่างข้าวเดียวครับพี่น้อง เออ บ่ถึงสามสิบนาทีนะครับการใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยน้ำนี่มันมันใส่ได้เร็วนะครับ มันใส่ได้เร็วมันฉีดข้าวเดียวมันบ่ได้มานาอายืนหยอดยืนวานนะครับให้เสียเวลาผสมใส่ถังและย่างฉีดได้เลยนะครับผม อ่านี่ล่ะแล้วผลผลิตเขาเพิ่มมากขึ้นเพิ่มจริงๆนะครับนะเพิ่มจริงๆ บางท่านนี่อ่าเพิ่นว่าเต็มที่งามสุดแล้วโอ้ยได้สี่ตันบืนใส่ห้าตันนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับได้หลายกว่าห้าตันแน่นอนนะครับแต่พี่น้องดูฉีดนะดูฉีดผู้ใดปลูกหลายๆนี่แหละ นะครับต้นทุนก็ต่ำพร้อมนะถุงหนึ่งฉีดได้หลายไร่เด้ นะครับผมอ่า สิบไร่เนี่ยบ่อยู่นะครับ เนี่ย ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะครับ ถุงละเก้าสิบบาทถุงละร้อยแล้วแต่พื้นที่ที่ซื้อได้นะครับผมบ่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้ออ่า เดียวนะ ยี่ห้ออื่นก็สามารถฉีดได้คือกันนะครับเอามาผสมละลายน้ำฉีดได้คือกันแต่ว่าขอให้เป็นปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่จำไว้เลยว่าปุ๋ยระเบิดหัวมัน นะครับผม ช่วงอายุห้าเดือนอ่าสี่เดือนขึ้นไปนี่มันต้องการ นะฮะมันต้องการปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเพื่อไปบำรุงหัวมันเฮ็ดให้หัวมันขยายตัวได้ดีเฮ็ดให้อ่าไปสร้างแป้งนะครับเฮ็ดให้หัวมันเฮาใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงพร้อมนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงในพี่น้องนะครับ อ่ะ แล้วปริมาณที่ได้เพิ่มมากขึ้นปกติเนี่ยบ่ถ้ามันผู้ใดบ่งามนะครับมันบ่ลงหัวนี่ มันเป็นเพราะหยังเพราะว่ามันเฮานี่ขาดปุ๋ยโพแทสเซียม นะ เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นมาเว้าเรื่องการผสมน้ำก่อนน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยใส่สองช้อนแกงนะครับสองช้อนแกงหรือสองช้อนแกงกว่าๆนะครับเบิ่งว่ามันของเฮาเนี่ย มันลงหัวดีแล้วไป บัดที่นี่การฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมบ่อยๆเนี่ยนะครับผมใบจะเริ่มร่วงอย่าไปตกใจเด้อ นะครับ ใบเริ่มร่วง อ่าเหลืองร่วงลงนะฮะมันจะคอยผลิใบมันออกนะครับ บอกง่ายๆว่ามันลงหัวนั่นแหละนะครับก็บ่มีปัญหาดอกนะครับฉีดใส่ใบใส่โคนเงานะครับใส่ลำต้นเพิ่นได้เลยนะครับผมอ่าคือกันกับอ่าถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเฮาก็หว่านหรือหยอดนะครับตามโคนเงานะครับในช่วงอ่า สี่ห้าเดือนไปแล้วนี่บ่เหมาะสำหรับที่จะหยอด เพราะหยังมันออกหัวแล้วเด้พี่น้อง มันออกหัวแหละเวลาเฮาไปเจาะไปหยอดนี่นะครับหรือว่าอ่าขวดกบนี่นะฮะมันจะถือหัวมัน อย่าสิไปใส่แบบเก่าๆนะครับในช่วงนี้คือฝนตกบ่อยนะครับฝนตกหยุดแล้วนะครับเราก็สามารถหว่านได้เลย หว่านแต่ว่าผมอยากแนะนำให้ผสมปุ๋ยยูเรียนำนะ ปุ๋ยยูเรียจักหนึ่งส่วนนะครับบอกง่ายๆ ว่าผสมเข้าไปเพื่อ อ่าให้เพิ่นมีปฏิกิริยาในการไปละลายนะครับละลายปุ๋ยโพแทสเซียมเพราะว่าปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยมันสิละลายยากนะครับเอาไปหว่าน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 ได้เลยนั่นก็ดีคือกันนะครับผม อ่าหว่านไป ตามร่องตามมันนี่เพิ่นนะครับกะว่าช่วงฝนหยุดตกแล้วนะครับมันก็สิเพิ่ม อ่าเฮ็ดให้มีธาตุอาหารนะครับอ่าเฮ็ดให้มันเฮานี่ สามารถดึงดูดไปกิน มี อ่าไปเลี้ยงหัวเลี้ยง อ่าให้เพิ่นลงหัวได้ดีนะครับปุ๋ยโพแทสเซียม แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้นี่คือผมจะแนะนำให้เป็นการฉีดเอาดีกว่านะครับ หรือว่าผู้ใดมีฮอร์โมนระเบิดหัวมันก็ฉีดในช่วงนี้แหละนะครับฉีดบ่อยๆเด้ออย่าไปฉีดเทียเดียวเด้ออย่าไปเสียเพิ่นเด้นะบางคนว่าอุ้ยเพิ่นบอกว่าฉีดเทียเดียวฉีดครั้งเดียว จบเลยเพิ่นว่าอย่าไปหาเสียซ้ำกันกับกินข้าวนี่แหละครับพี่น้องพี่น้องที่กินข้าวเทียเดียวนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอกนะครับขนาด มื้อนึงกินสามเทียนี่ผู้นึงดิอ่าคือเฮากินอีกมื้อนึงกินเทียเดียวนี่ก็ยังหิวว่าซั่น คือกันกับพืชครับ เออถ้าเพิ่นขาด สารอาหารขาดธาตุอาหารก็คือกันมันสิแคะขี้แกนนะครับหัวมันนะครับ น้ำหนักมันบ่ดีนะฮะ หัวน้อย ถ้าผู้ใดมีปัญหาเลี้ยงมันหัวน้อยนะครับ อ่ะให้นำตัวนี้ไปฉีดเพื่อระเบิดหัวมัน ปุ๋ยโพแทสเซียมนี่ สิบอกไว้ก่อนว่าถ้าฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมตัวนี้คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ในช่วงอายุ สี่ห้า เดือนนี่เออสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่ในช่วงนี้ฉีดบ่อยๆนี่ต้นมันมันสิบ่สูง นะครับ ต้นมันจะบ่ค่อยสูงปานใดนะครับอย่าตกใจเด้อเพราะว่าบางคนก็บ่ได้รองพื้นบางคนใส่ขี้ไก่นะครับบางคนใส่ขี้ไก่กับต้นใหญ่ต้นสูง ใส่ขี้ไก่รองพื้นในช่วงแรกนะฮะอ่ะกรณีตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีไนโตรเจนสูงมันเฮ็ดให้ต้นมันนี่ใหญ่สูงเร็วนะอายุสี่เดือนห้าเดือนถ่วมหัวเย็นมือแล้วนะครับผมอ่ะแต่นั้นก็บ่มีปัญหาแต่ว่าถ้าบ่อยากให้มันขึ้นแต่ต้นหลายนะครับให้นำปุ๋ยตัวนี้มาฉีดศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับตัดวงจรการขึ้นต้นของเพิ่นให้มันลงหัวนะครับมันมีวิธีง่ายๆนะแล้วกะนะครับในช่วงอ่าที่จำเป็นที่สุดนะครับในช่วงอายุ อ่าสี่ห้าเดือนนี่ขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยระเบิดหัวมันศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เน้นย้ำเด้อ การผสมยี่สิบลิตรใส่สองช้อนแกงนะครับสองช้อนแกงพูนผสมลงไปเลยนะครับอ่า สามารถนำไปฉีดพ่นได้นี่แหละเนี่ยแต่ว่าบางคนนี่คือฟังคลิปบ่จบเนาะอ่าผสมเท่าใดฮึอ่าจากระเบิดหัวมันผสมเท่าใดฮึแสดงว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งนะครับอ่านแต่หัวข้อกันซื่อๆนะครับเสียเวลาเข้าไปเบิ่งจักเล็กจักน้อยนะครับผมอ่าสิได้เข้าใจเวลาไปฉีดนะครับ เวลาไปฉีดเวลาไปเฮ็ดผมเข้าใจว่าอ่าพี่น้องนี่ เฮ็ดไร่มาหลายปีก็จริงฮู้จักอยู่ดอกขั้นต้นขั้นอิหยังก็ได้แต่ว่าการฉีดนี่ยังบ่ทันได้เข้าใจกันการผสมนี่ล่ะนะครับเราต้องเข้าไปฟังนำแน่นะครับเสียเวลาจักหน่อยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ผู้ใดบ่เข้าใจหยังคอมเมนต์เข้ามาถามใหม่เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ